สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมิติมืด คลังเก็บผี แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ประตูมิติมืดนั้น ทางเราขอย้ำนะครับว่า ทุกเรื่องราวสยองขวัญที่ถูกเผยแพร่ในรายการของเรานั้น เป็นเรื่องราวสยองขวัญจากประสบการณ์ส่วนตัว ที่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ ผมรู้แต่แค่ว่าแต่ละเรื่องนั้นมันช่างน่าขนลุกจริงๆเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต สวดไปเถอะกูไม่กลัวหรอก
ผมชำเลืองไปเห็นตกใจครับ คนท้องแก่ปิดลำตัวพร้อมกับศีรษะและหัวมาที่กระจกด้านขวามือของผมได้
ลุกขึ้นมาจดทุกครั้งที่ผมโดนอำจนสว่างจนพระอาทิตย์ขึ้นจน8 โมง 9 โมงจนพี่ชายผมกลับมาเลยนะ
เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณคิงแฟนรายการของเราครับ ที่เขาได้เล่าเรื่องราวสยองขวัญมาทางแฟนเพจของมิติมืด เรื่องราวของคุณคิงทำให้ผมและทีมงานต้องอึ้ง เพราะเขาได้เล่าว่าเขาถูกผีอำถึง 227 ครั้งภายในคืนเดียว ฟังดูแล้วเรื่องสยองขวัญเรื่องนี้คงเป็นเรื่องสยองขวัญที่ตลกร้ายใช่ไหมล่ะครับ
สวัสดีครับผมชื่อสุดใจภูมินอกชื่อเล่นชื่อคิงครับ คือเหตุการณ์ที่ผมโดนเนี่ยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่โดนผีอำ1 คืนประมาณ227 ครั้ง ตอนนั้นผมอายุ 18 ปีครับผมได้เข้ามาอยู่กรุงเทพกับพี่ชาย ซึ่งบ้านที่ผมมาอยู่จะเป็นบ้านไม้ตึกแถวมีประมาณ 7-8 ห้อง และพี่ชายผมก็บอก ผมว่าถ้าวันใดคืนไหนที่พี่ไม่อยู่เนี่ย ไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดโดนผีอำเนี่ยไม่ต้องกลัวเฉยๆนิ่งๆหลับไปเดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีอยู่คืนหนึ่งพี่ชายผมไปทำงาน ผมก็นอนอยู่ห้องคนเดียวผมนอนดูทีวีเก่าๆตัวหนึ่ง ประมาณเวลาสักประมาณสัก 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่หลับยังไม่ง่วงฮะ ผมแค่นอนมือก่ายหน้าผากหลับตาคิดอะไรเพลินๆเล่นปุ๊บ พอช่วงที่หลับตาลงปุ๊บเนี่ย มันเหมือนโดนอะไรมากดทับพยายามดิ้นดิ้นจนสุดแรงเกิดผม ใช้เวลาดิ้นอยู่เป็น10 นาทีดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุดผมก็เลย นึกถึงคำพี่ชายผมบอกเอ๊ะ อย่าไปกลัวมันอย่าไปสนใจมันนอนไปเดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปเอง แต่ด้วยความที่ว่าผมไม่เคยเจอเป็นครั้งแรกที่ผมเจอในชีวิตผมก็เลย รวบรวมสมาธิหายใจให้น้อยแล้วก็ดิ้นปุ๊บพอหลุดนี่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆเหรอผีหรือว่าฝ่ามือเราไปทับเราเองหรือมันอำ หรืออะไรเป็นอะไรเราไม่เคยเห็นผี นี่นอนคิดไปคิดมาดูทีวีตาก็ดูทีวีผมเผลอหลับตาอีกแค่ครั้งเดียวครับ พอเผลอหลับตาปุ๊บมันก็อำอีกเหมือนเดิม พออำอีกปุ๊บผมก็ดิ้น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 จนหลุด จนเวลาล่วงเลยไปประมาณ4 ทุ่มกว่าๆเกือบจะ5 ทุ่ม ผมจำได้ว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมกลัวที่สุดในชีวิตผมไม่เคยกลัวผีเลย แต่ผมเจอกับตัวด้วยการที่มาจับมือกดมือกดคอกดหน้ากดตัวผมดิ้นไม่ได้ แล้วทีนี้ผมเคย ได้ยินเพื่อนผมบอกว่าเฮ้ยถ้าโดนผีอำนะเว้ยให้นอนตะแคงผีมันไม่อำคนนอนตะแคงเข้าท่าผมก็เลยนอนตะแคงพอนอนตะแคงปุ๊บหลับตาปุ๊บลงมันก็อำได้อีกพอมันอำได้อีกเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็คิดถึงคำที่ว่าเฮ้ย ผีมันไม่อำคนนอนตะแคงแล้วอะไรมากดทับเราไว้ผมก็พยายามดิ้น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 จนหลุด พอดิ้นจนหลุดเสร็จปุ๊บเมื่อกี้ตะแคงด้านซ้ายเอาวะตะแคงด้านขวาใหม่พอตะแคงด้านขวาปุ๊บมันก็อำได้อีก ผมก็ดิ้นดิ้นจนแบบ คือผมเริ่มหลอนครับ พอผมจากความกลัวของผมน่ะ มีอยู่เกือบ 100% ผมหลอนเลย ผมเกือบจะเป็นบ้า พอผมทั้งตะแคงทั้งนอนคว่ำทั้งนอนหงายมันก็ยังอำผมได้อยู่ จนสุดท้ายผมมานั่งหลังพิงฝาผนังนั่งชันเข่าขึ้นแล้วกอดเข่า มันอำท่านี้ก็มันอำไปนั่งยันสว่างผมคิดในใจนะ พอเท่านั้นแหละครับผมพูดจบแค่ว่า ให้มันอำได้ให้มันอำไปผมจะนั่งยันสว่างเท่านั้นแหละมันอำปุ๊บทันทีเลยมันเหมือนมีอะไรมากดตรงคอผมแล้วผมก็ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นไม่ได้ผมพยายามลืมตาขึ้น มันก็ไม่สามารถลืมตาได้ผมเลยตัดสินใจลมหายใจเอื้อกสุดท้ายผมดิ้นหลุด เมื่อสมัยผมอยู่ต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่งคือพ่อผมเนี่ยท่านอาจจะเป็นพวกเล่นไสยศาสตร์เล่นหมอผีพ่อผมท่านเคยบอกว่า ลูกๆทุกคนถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งเคยโดนผีอำและถ้าไม่อยากโดนผีอำอีก ให้นอน หงายเอาขา พาดกันแล้วมือก่ายหน้าผาก มันได้นี่หว่าผมก็เลยนอนหงายลงไปปุ๊บแล้วเอาขาเขาเรียกว่าภาษาบ้านนอกเรียกว่าไขว่ห้างแล้วมือขึ้นก่ายหน้าผากพอมือขึ้นก่ายหน้าผากเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมหลับตาแล้วหลับตาอีกทำไมมันไม่อำหรือมันไม่อำหรือมันอำไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เราก็เริ่มไม่ค่อยกลัวละ ผมก็เลยหลับตาลีๆลงมามือก่ายหน้าผากหลับตาลีๆลงมา ผมเห็นเงาดำๆดำๆดำๆเริ่มมายืนตรงปลายเท้าผมครับเริ่มมายืนตรงปลายเท้าผมพอมายืนตรงปลายเท้าเสร็จปุ๊บ มันเหมือนกับยกเท้าของมันขึ้นมาข้างหนึ่งอะมาเหยียบตรงช่องท้องผมอะพอเหยียบเสร็จปุ๊บเหมือนมันกระเด้งออก พอมันกระเด้งออกเสร็จปุ๊บผมคิดใจเฮ้ย มันอำไม่ได้ผมกระทืบเลยเลยแต่มันอำไม่ได้ มันเดินถอยหลังไปถอยหลังไปเฮ้ยผมในใจผมอะคิดว่าเฮ้ยมันคงไปแล้วมันคงไม่กล้าอำเราแล้วแหละ แล้วทีนี้ เหมือนมันวิ่งครับเหมือนมันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมากระโดดทั้งสองเท้ามันกระแทกเข้ามาท้องผมแล้วมันก็ล้มหงายท้องไป ผมก็เริ่มได้ใจพอผมเริ่มได้ใจเสร็จปุ๊บเอาละบอกว่าทำมาเยอะแล้วคืนมั่งอะไรเงี้ย นี่ผมมาแกล้งหลีตามองมันอีกหลีตามอง มันก็เดินข้างๆกำแพงเพราะซ้ายขวามันเป็นฝาผนังใช่ไหมมันก็เดินไต่ขึ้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 นผมก็มองเห็นตาผมก็หลีหลีหลีตามมันตามมัน พอมันไปหยุดตรงบนเพดาน แล้วมันก็เอาเท้าสองข้างมันเหยียบฝาผนังเพดานไว้แล้วมันค้อยหัวลงมาแล้วก็มันทำแลบเหมือนกับว่าจะพยายามบีบคอเราจะพยายามเอาหน้ามากระแทกหน้าเรากระแทกหน้าเราอะไรเงี้ยแต่มันทำไม่ได้ พอทุกครั้งที่มันกระแทกปุ๊บมันกระเด็นออกทุกครั้งที่มันกระแทกปุ๊บมันกระเด็นออก สาเหตุที่กระเด็นออกผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรพอทีนี้ผมลุกขึ้นมานั่งปุ๊บ ผมก็มานั่งด่ามันด่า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 สารพัดด่าคำ ทุกคำที่ผมสรรหาได้ในตอนนั้นผมด่าหมด
ยังอีกออกมาดิ โดนมาเยอะแล้วนะ
อารมณ์โกรธสุดๆทั้งด่าทั้งท้า ทั้ง ให้มันปรากฏตัวแล้วมาต่อยกับผมถึงมาต่อยกับผมอะไรเนี่ยพอผมได้ยินเสียงแกลกในห้องน้ำผมวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเลยเปิดประตูปึ้งอยู่นี่ใช่ไหมออกมาไม่เจอ ได้ยินเสียงแกลกหน้าประตูผมก็วิ่งมาหน้าประตูอยู่นี่ใช่ไหมออกมาอย่าอำอย่างเดียวออกมาเจอตัวนั่งต่อหน้าต่อยกันเลยไม่พอใจเรื่องอะไรมาบอกมาอำทำไมไม่เคยรู้จักกัน
ไม่ไหวแล้วเว้ย
แต่ว่า ผมเป็นคนที่อยากรู้อะไรผมต้องทำ ผมก็เลย ทุกครั้งที่ผมโดนผีอำนะผมจะลุกขึ้นมาจดใส่สมุดไว้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ช่วงประมาณเที่ยงคืนได้ก็ได้ประมาณ150กว่าครั้ง แล้วทีนี้ผมก็ลงตัวกลับไปนอนท่าเดิมอีกพอลงกลับไปนอนท่าเดิมเหมือนเหตุการณ์มันจะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ทุกอย่างปกติเริ่ม คลี่คลายความกลัวก็เริ่มหายความกลัวแทบจะไม่มีในหัวสมองเลยครับตอนนั้น แล้วทีนี้ผมลงนอนท่าเดิมตามที่พ่อบอกขาไขว่ห้างมือก่ายหน้าผากผมก็นอนไป มันอาจจะเป็นช่วงที่ผมหลับ แล้วมือหรือขาผมอาจจะร่วงลงพอร่วงลงเท่านั้นแหละครับมันเข้ามาอำอีกรอบหนึ่งอำครั้งนี้มันหนักกว่าครั้งที่มันผ่านมา มันอำเสร็จปุ๊บมันเหมือนกับว่า มันเอาเท้ามันกระทืบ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 เข้าหน้าท้องผมเข้าหน้าผมเข้าท้องผมนานมากจนผมดิ้น จนผมกำแบบเกร็งมือดิ้นดิ้นดิ้นจนหลุดพอหลุดเสร็จปุ๊บ ผมไม่นอนผมลุกขึ้นมาด่ามันอีกด่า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 ทุกอย่างเฮ้ยออกมามาต่อยกันปรากฏตัวนั่งต่อหน้าเลยต่อยกันได้เลย
งามร้อยรอบ คนจะหลับจะนอน งอมาต่อยเลยมา
พอเสร็จปุ๊บอ่ะไม่เห็นมีเลยผมก็ลงนอนต่อ ผมก็นอนท่าเดิมมือก่ายหน้าผากขาไขว่ห้างมาเดิมเสร็จผมก็หลับตาปุ๊บนอน หลีตาหลอกมันมองดูมันอีกมันก็เดินวนรอบตัวผมวนรอบตัวผม เหมือนกับว่าหาทางที่จะเข้ามาถีบเข้ามาอำเข้ามาทำร้ายร่างกายผมอะไรทุกอย่าง ลักษณะผีที่ผมเห็นนะฮะมันจะเป็นเงา เป็นเหมือนรูปร่างคนของเราเลยครับแต่ว่าไม่สามารถเห็นลูกตาจมูกปากหูคางอะไรเนี่ยจะเห็นเป็นเงาดำๆเหมือนเห็นเงาของเราที่อยู่ในแสงไฟอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเขาจะใหญ่มากเวลาเขายืนขึ้นเนี่ย หัวของเขานี่เกือบชนฝาผนังครับ คือด้วยความระยะเวลามันทิ้งไปนานและผมก็ เผลอหลับและมือผมมันร่วง ไปตอนไหนผมไม่รู้นะแต่รู้อีกทีหนึ่งผมดิ้นไม่ได้แล้วทีนี้หายใจไม่ออก ทีนี้ผมหายใจแทบไม่ออกเลย ทุกครั้งที่โดนอำที่ผ่านมา ผมหายใจออกทุกครั้งแต่ครั้งนี้ผมหายใจไม่ออกมันเหมือนกับว่ามือสองเท้าสองข้างมา ตรงคอผมแล้วผมรู้สึกอึดอัดหายใจแทบไม่ออกเสี้ยววินาทีผมจะตาย พอผมจะตายปุ๊บผมพยายามดิ้นเอาท้องกระแทกขึ้นพื้นขึ้นพื้นขึ้นเพื่อให้ตัวผมรู้สึก มีสติแล้วก็ตื่นขึ้นจากความที่ผมนอนหลับอยู่ ดิ้นดิ้นดิ้นจนเหงื่อผมแตกเต็มตัวหมดเลยขนผมลุกครั้งนั้นผมคิดว่าเอาละผมตายแน่ยังไงผมไม่รอดยังไงผมก็ ตายไม่พ้นคืนนี้ผมตายแน่ผมคิดในใจ จนผมตัดสินใจดิ้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเฮือกสุดท้ายเหมือนกันดิ้นขึ้นปุ๊บรอด พอรอดเสร็จปุ๊บผมปาดเหงื่อเช็ดหน้าเช็ดตาปุ๊บผมมานั่งด่าเหมือนเดิม นั่งด่าด่าด่าแล้วเปิดทีวีให้เสียงดังๆแต่ทีนี้มันไม่มีเสียงตอบรับเลย มีเสียงเดียวคือเสียงเหมือนคนเปิดน้ำในห้องน้ำแต่ว่าผมไม่ได้สนใจผมก็วิ่งไปอีกปุ๊บ อยู่ในนี้ใช่ไหมเปิดมาอ้าวไม่มี ได้ยินเสียงแก๊กเหมือนเสียงจานร่วงในครัวผมก็วิ่งไปข้างหลังอยู่นี่ใช่ไหมไม่เจออ้าวไม่มีเว้ยผมก็กลับมานอนเหมือนเดิม พอนอนเหมือนเดิมก็โดนอำอีก ครั้งนี้ผมนอนแบบไม่ได้นอนตามที่ท่าที่พ่อบอกผมก็นอนปกติดูที่อยากจะดูว่ามันอำพอมันอำเสร็จปุ๊บผมจะพยายามคุยกับมัน พอนอนเหมือนเดิมก็โดนอำอีก ครั้งนี้ผมนอนแบบไม่ได้นอนตามที่ท่าที่พ่อบอกผมก็นอนปกติดูที่อยากจะดูว่ามันอำพอมันอำเสร็จปุ๊บผมจะพยายามคุยกับมัน นอนปุ๊บผมหลับตาลงยังไม่ถึงเสี้ยววินาทีแค่ผมหลับตาม่านตาผมปิดปุ๊บเท่านั้นแหละมันอำเลยพออำเสร็จปุ๊บผมก็ลองสวดมนต์ในใจ หลายคนบอกว่าถ้าโดนผีอำแล้วสวดมนต์แล้วมันจะออกมันไม่ออกผมก็พยายามดิ้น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  ดิ้นเหมือนเดิมจนเหตุการณ์แบบนี้ผมโดนอำแบบนี้ตั้งแต่3 ทุ่มจนถึงช่วงประมาณสักตี 2ตี 3 190 กว่า198แล้วจะ200 ครั้งแล้ว ผมจะพยายามทุกอย่างเพื่อจะคุย หรือสื่อสารกับไอ้เจ้าผีตัวนี้ให้ได้ว่าเฮ้ยอย่ามาอำเลยทำไมถึงต้องมาอำผมผมไม่ทำอะไรให้ผมเพิ่งมาอยู่นี่ได้ไม่กี่วัน ผมพยายามพูดว่า เฮ้ยทำไมไม่มาคุยกันดีๆอะไรเงี้ยแต่เสียงที่ผมพูดออกมาน่ะ ผมได้ยินเสียงผมแต่เหมือนกับว่ามันไม่ได้ยินเสียงของผมที่พูดให้มันฟัง ทุกครั้งที่มันอำนั่นผมรู้สึกได้และรับรู้ได้เลยว่า มันรุนแรงขึ้นทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งจนเกือบจะ6 โมงแล้วตี 5กว่าเกือบจะ6 โมงแล้วผมยังไม่ได้นอนสักนิดเดียวเลย ทีนี้ผมเลยตัดสินใจอ่ะ เอาไงทำเหมือนที่พี่บอกดีกว่าเหนื่อยแล้ว227 ครั้งแล้วผมจดผมจำได้ผม มานั่งดู227 ครั้งแล้วนะอ่ะ ผมจะให้มันอำอีกแค่ครั้งเดียวสุดท้ายผมจะนอนแล้วผมไม่เล่นแล้วผมเหนื่อยผมง่วงนอนมากอะไรเงี้ย ผมเลยตัดสินใจนอนแผ่หลาเลยมันอำ ผมลองดิ้นดิ้นดิ้นสักพักดิ้นไม่หลุดทีนี้ผมเลยคิดในใจว่า อยากอำมากใช่ไหม วันนี้อำเลย อำจนสว่างจนพระอาทิตย์ขึ้นจน8 โมง 9 โมงจนพี่ชายผมกลับมาเลยนะ ผมมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็ตอนที่พี่ชายเคาะประตูห้อง ตึ๊ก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 ผมก็เลยลุกขึ้นสะดุ้งลุกขึ้นมาอ้าวเฮ้ยผีมันไม่อำแล้วเหรอผมก็ดูเวลาอ๋อจะ7 โมงแล้ว ผมก็เลยไปเปิดประตูให้พี่ชาย พอเปิดประตูให้พี่ชายปุ๊บ ผมไม่ให้พี่ชายนั่งเลยผมบอกยืนอย่าเพิ่งนั่งยืนก่อนยืนคุยกันก่อนเผื่อมันมาอำ พี่ชายบอกอะไรจะมาอำผีดิผมโดนผีอำเมื่อคืนตั้งหลายครั้งพี่ไม่รู้เหรอ พี่ชายผมก็หัวเราะอ้าวผมบอกอ้าวแล้วจะมาหัวเราะผมทำไม ปล่อยให้มันอำไปแกพูดประโยคเดียวว่าปล่อยมันอำไป ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องคุยผมฟังก่อน แล้วทีนี้สุดท้าย ผมได้คำตอบจากพี่ชายว่า พี่ชายมาอยู่เนี่ยพักอยู่ที่ห้องเนี้ยปีกว่าแล้วทุกคนในห้องโดนหมด 7-8 ห้องที่อยู่ด้วยกันโดนอำหมดทุกคน แต่ทุกคน ไม่กลัวเพราะว่ามันชินแล้ว สาเหตุที่ชินเพราะมันอำทุกวัน ผมเลยบอกอ๋อ แล้วทำไงมันถึงจะไม่อำเรา พี่ชายผมบอกว่าการที่ผีอำเราอ่ะ มันไม่ได้มาฆ่าเราแต่มันมาเล่นกับเรา ถ้าไม่อยากเล่นกับมันอย่าดิ้น อย่าขัดขืนอย่าพยายามตื่น คิดในใจว่าอำไปเลย จะนอนแค่นี้ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ผมบอกอ๋อมิน่าล่ะผมบอกอำไปเลยผมจะนอนแล้วผมง่วงพี่ชายก็เลยหัวเราะ ทีนี้ผมก็เลยถามพี่ชายว่าเอ้าแล้วทำไม บ้านข้างๆมันไกลกันมากแล้วทำไมถึงมาเช่ากันอยู่แต่เนี้ยไม่กลัวพวกผีอะไรหลอกแล้วพี่ชายบอก ห้องแถวอะตึกแถวห้องนี้เป็นตึกไม้ ซึ่งเขาปลูกมา 70-80 ปีแล้ว ซึ่งพี่ชายบอกว่าไม่มีใครเช่า เพราะที่เช่าเพราะว่ามันเดือนละแค่300แล้วพี่ชายเขาก็เลยพาผมไปหา เจ้าของห้องเจ้าของบ้านหลังนั้นเขาบอกว่า เมื่อสมัยก่อนนะมันก็มีการฆ่าข่มขืนกันบ้างปาดคอกันตายบ้างอะไรสถานที่นั้นเหมือนกับว่าคนที่ตายส่วนใหญ่มักจะอยู่ในที่ที่นั้นนะฮะเหตุการณ์ที่ผมเล่ามาก็ มีเท่านี้ครับคืนหนึ่งคืนผมโดนอำไป227 ครั้งภายในเวลาคืนเดียวครับ ตั้งแต่เริ่ม กลัว หลอน จะเป็นประสาทจะเป็นบ้าจนหายกลัว จนเริ่มโกรธเริ่มโมโห แล้วสุดท้ายเริ่มท้าผีต่อยครับ227 ครั้งในคืนหนึ่งครับ
คุณคิงถูกผีอำถึง 227 ครั้งภายในคืนเดียว จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน เป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อใช่ไหมล่ะครับ เล่าให้คนฟังสัก100 คนจะมีกี่คนที่เชื่อ แต่หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของคุณคิงแล้ว มันก็น่าขนลุกดีใช่ไหมล่ะครับ หากคุณผู้ชมมีเรื่องสยองขวัญ หรือเคยตกอยู่ในประสบการณ์มิติมืด สามารถส่งเรื่องของคุณมายัง Facebook มิติมืด หรือเบอร์โทรศัพท์ต่อไปนี้ เรื่องที่ได้รับการคัดเลือกจากทีมงาน จะได้ร่วมอยู่ในคลังเก็บผีของเรา